วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม ที่ชื่อว่า We Went Back นะครับ เรากลับมาในเกม Horror นะฮะไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้ว น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง เป็นเกม Horror ที่อยู่บนยานอวกาศนะครับเขาบอกว่าคล้ายๆกับ
Warning,
เกม
exit door has been deactivated. Input override command and exit terminal to activate.
อะไร deactivate เมื่อกี้ ไม่เป็นไร นี่เป็นเกมฟรีบน Steam นะฮะภาพค่อนข้างสวยนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย กล้องเหรอ กล้อง อ๋อ เก็บ หืม วุ อะไรเมื่อกี้ เหมือนเป็นเงาดำๆอันนี้นักบินมีคนอยู่ข้างในไหมเนี่ยหรือเป็นชุดเฉยๆเป็นชุดไม่น่าจะแขนตรงขนาดนี้ ใช่ไหม พี่อยู่ข้างในเปล่าครับ มองไม่เห็น ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ข้างในไหมนะฮะแต่ว่า เหมือนมีคนอยู่เลยอันนี้คือโอ้บนอวกาศมีที่ออกกำลังกายด้วย ตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง นี่คืออะไร อาหารอวกาศใช่ไหมอาหารนักบินอวกาศ มีเป็น help ช่วยด้วย ใครเขียนนะ คงยังไม่มีอะไรมั้งช่วงแรกอย่าเพิ่งระแวงไป มี first aid ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นห้องออกกำลังกายนะครับห้องนั่งเล่น อันนี้โอ้ยแปลงผัก ปลูกพืชบนอวกาศเป็นการทดลองใช่ไหม ทดลองปลูกพืช ยานนี้จะไปที่ไหนเนี่ย มีแลบนะฮะห้องทดลอง เสียงอะไรตรงนู้นเฮ้ยหนู เดี๋ยวทำไมหนูตาแดง หนูตาแดงแป๊ดเลย โอ้โหถุงมือ อันนี้เป็นโซนห้องควบคุมนะครับ เหมือนเป็นวงกลมใช่ไหมเพราะว่าเป็นยานอวกาศ เดินวน นี่อะไรเนี่ย ประตูปิด เปิดได้ เดี๋ยวนะฮะนี่ตู้ที่เราออกมาตอนแรกนี่ ใช่ไหม อ๋อนี่คือ We Went Back คืออย่างนี้ใช่ไหมเรากลับมาที่เดิมแนวแบบเกม PT จริงด้วย เดินไปเดินมากลับมาที่เดิมประตูนี้ปิดเปิดได้ไหม หรือว่าต้องวนไปเรื่อยๆ กล้องไม่มีแล้วนะฮะ ชุดยังอยู่ โอ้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  โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเมื่อกี้ ข้างหลัง ไม่มีนะโอเค หันหน้ามามองเฉยแล้วใครจะกล้าเดินผ่านล่ะทีนี้ตรงนู้นมีตัวอะไรไหมเนี่ยเห็นไฟแวบๆเอาละนะกั้นใจเดินไปนะ กั้นใจเดินผ่าน เอ๊ะ เมื่อกี้หันมามองทีนี้เอ๊ะติดอะไรติดอะไร ติดอะไร ผมติดอะไร ผมเดินไปไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย เห็นนะ ต้องกดเหรอ โอ้โอ้โอ้ ตัวอะไรอะ ยังไปไม่ได้อีกติดอะไรเนี่ย กดอีกทีหนึ่ง อ๋อเป็นทาง ให้ไป อะไรเนี่ยบรูโน่มาเหรอ มาดาวอังคารกันหรือไง เราได้กล้องมาในนี้มีรูปถ่าย2อัน รูปถ่ายมีเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอยู่ แล้วก็มีตัวหนังสือข้างล่าง น่าจะต้องเป็น puzzle แน่เลยนะฮะเราต้องถ่ายรูปมาใช่ไหม4อันต้องถ่ายอะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะช่างมันก่อน อ๋อโอเค อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ากลายเป็นคานตลอดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 มันต้องยืนสิ อ้าวยืนไม่ได้ เดี๋ยวนะฮะ คือเราคานออกมาจากนี้นะฮะแล้วอ๋อเนี่ยยืนแล้ว แต่พอยืนปุ๊บติดออกไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้อ๋อ นี่ไง มีหล่นลงมาแล้วทำไมตอนแรกผมไม่มีหล่นลงมาอย่างนี้ น่าจะเล่นได้แล้วมั้ง เปิดตรงนี้ใช่ไหม เจอกัน3รอบแล้ว แล้วเพื่อนพี่หายไปไหนคนนึงไง ที่หล่นตรงนี้เมื่อกี้ รู้ไหมเนี่ยเราเจอกัน3รอบแล้ว รอบแรกก็บั๊กอะไรก็ไม่รู้รอบที่2ก็บั๊กตรงนี้ นี่เพิ่งจะเล่นได้เนี่ย เป็นเพราะพวกพี่เลยนะไปแล้วนะ กลับมาที่เดิมนะฮะที่ห้องออกกำลังกาย ทุกอย่างเหมือนเดิมตรงไหนที่เขียน help ตรงนี้ใช่ไหม help อ่ะ ยังเหมือนเดิม ตรงนี้แปลงผักแปลงพืชปลูกต้นไม้นะครับ กลับมาที่เดิมอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนไปก็คือตรงที่ชุดนักบินอวกาศนะฮะ อะไรเมื่อกี้ <laughs> อะไร เสียงเหมือนอยู่ข้างบนเอเลี่ยนเหรอโอ้ย เอเลี่ยนครับเอเลี่ยนอยู่ข้างบน <laughs> คือคิดว่าจะไม่มีไง เห็นเป็นทางโล่งๆไปแล้วผ่านไปแล้ว ไม่ได้เตรียมตัว โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกลับมาที่ห้องนี้เลยอ่ะ มันต้องห้องแรกก่อนไม่ใช่เหรอ มีสติหน่อยมีสติหน่อย เฮ้ยเป็นห้องออกกำลังกายหมดเลยอ่ะ มันต้องเดินไปกี่รอบเนี่ยหรือว่าต้องหยิบอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะ มันน่าจะต้องหยิบอะไรแน่เลยเพราะว่า เดินไปน่าจะเหมือนเดิม อ้าวนี่เป็นรูปพระจันทร์ ถ่ายรูป เรียบร้อยได้มาหนึ่ง เราต้องการกี่อัน4อันใช่ไหม ต้องดูตรงที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว ไปตรงไหนต่อ กลับไปที่ตอนเริ่มหรือเปล่า นี่ไงกลับมาตอนเริ่มฮะ ทำไมปิดหมดเลย มีเสียงเหมือนมันจะพังออกมาเปิดนะเปิดแล้วนะ น่าจะหนาวนะฮะอยู่ในนั้น ไหนตู้เรานี่คือตู้เราใช่ไหมทำไมปิดแล้วอ่ะ มีตรงนี้ด้วยเหรอตอนแรก โอ้ สองรอบแล้วนะสองรอบ <laughs> สองรอบแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าต้องเปิดประตูนี้ใช่ไหมเอารูปไปใส่ให้ครบ4อัน รูปนี้ น่าจะเหมือนกับอันซ้ายมือ แล้วมันเรียงยังไงเนี่ย ตัวหนังสือตัวอะไร ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ พืชผักผลไม้ยังอยู่ เอ๊ะทำไมมีมือ มือใคร โอ้นี่พระจันทร์ ได้มาอีกรูปหนึ่ง มือใครก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย หนูหายไปไหน หนูหายไปไหน <laughs> หนูหายไป หายไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงเอาหนูมาทดลอง ทดลองอะไรก็ไม่รู้ ไหนถ่ายรูปอะไรได้อีกบ้าง ผมต้องเดินอย่างนี้อีก2รอบใช่ไหมเนี่ยถึงจะครบ3อัน อันนี้ก็ปิดอยู่พังเหมือนกันนะฮะเหมือนเดิม กระจกอ้าวกระจกร้าวขึ้น มาอีกไหม ไม่มีโอเค กระจกมันร้าวกว่าเดิมนะ ประตูยังเหมือนเดิม เหมือนมีของกลิ้งลงมาเยอะ โอ้โหเห็นแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอยู่ตรงนั้นก่อนขอเอารูปไปใส่ก่อนได้ไหม ยืนรอแป๊บหนึ่ง ไปได้ด้วย อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวไปหาไม่ได้ตามเข้ามาใช่ไหมห้องนี้น่าจะ safe zone โอเคเหลืออีก2อันไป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 เขารอนานเดี๋ยวจะเมื่อย ยังอยู่เปล่า ยังอยู่นะ มาแล้วนะ มาแล้วนะ ต้องเข้าไปหรือเปล่ายังไงเนี่ย อุ๊บ อ๋อโอเค ของพังเลยนะฮะข้างหน้า คือยืนรอเพื่อซีนนี้เลยใช่ไหมพี่ รอเดินมาหา ไปพังข้าวของเขาทำไมเนี่ยอุตส่าห์ปลูก โอ้ ของเขาอยู่ดีๆไปพังของเขาหมด เฮ้ย ห้องทดลอง กลายมาเป็นห้องทดลองเลย หนูไม่อยู่เฮ้ยแต่ทำไมมันดูสะอาดขึ้น น่าจะต้องถ่ายรูปแถวนี้นะฮะแน่นอน ถ่ายรูปอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรูป ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ของที่เราไม่เคยเห็นไอ้ผีเสื้อหายไปไหนหมดเนี่ย นี่ไง โอเค เหลืออีกแค่อันเดียวฮะ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็จะมีอีเวนต์ใช่ไหม มี แถวๆนี้แน่นอนก่อนจะไปอีกห้องหนึ่งเตรียมตัวไว้ก่อน อยากวิ่งอ่ะวิ่งนะวิ่งนะวิ่ง <laughs> วิ่งไปเกรงไปไม่รู้ว่าจะมีอะไรเอ๊ะไฟติดตรงนี้ บินได้ไหมเนี่ย ผมว่าหันซ้ายปุ๊บมาแน่นอนไม่มาโอเค ประตูแล้วประตู เปิด เอารูปไปไว้เหมือนเดิมฮะ เอ้าเดี๋ยวนะต้นไม้กลับมาเหมือนเดิม แล้วโตขึ้นด้วย นี่ไงโตกว่าเดิมอีก ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เจ้าหนูก็ยังอยู่ ไปตาไม่แดงแล้วด้วย หายโกรธแล้วเหรอ ต้องถ่ายรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ สุดท้ายห้องเครื่องออกเครื่องพัง กลายมาเป็นห้องนี้แทนโอเค ครบแล้วลูก สุดท้ายแล้วฮะ กลับไปที่ห้อง ใส่รูปภาพผมว่ามันต้องมีอีกแน่นอน มันคงไม่ให้เราไปง่ายๆเจ้าตัวเมื่อกี้ เสียงอะไรดังวิดวิดเมื่อกี้ ไฟมาจากไหนเนี่ยไฟสีแดง ทำไมมีสีแดงมาตรงนี้ เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> puzzle มาแล้ว ตัว I กับตัว E ตัว I ตัว I คืออันนี้ หรือว่าต้องหมุน เดี๋ยวนะหมุนได้หรือเปล่าเอาหมุนได้ ตัว I คืออัน ครึ่งดำนิดนึง หรือว่าครึ่งเต็มน่าจะครึ่งเต็มแน่ ถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะตัว I ถูกนะครับ ตัว T ตัว T ถูก ไปแล้วนะ กลับแล้วนะกลับบ้านแล้วนะ โอ้โห บรรยากาศ โอ้ทำไมมีรูปไฟ ตอนแรกไม่มี ไฟมาจากไหน ผมได้ยินเสียงกรนอีกแล้วฮะโอ้ต้นไม้ไปอีกแล้ว ตัวอะไร เต็มพื้นเลย ผมว่าข้างหน้าประตูน่าจะเปิดแล้วนะ น่าจะอย่างนั้น ประตูเปิดหรือยัง ประตูเปิดหรือยัง ยังจะมาอีก อ้าว รอดไหมเนี่ย สรุปคือไม่ให้กลับใช่ไหม ผ่านหรือ game over ผมผ่านหรือว่าผม game over เนี่ย เปิดได้หรือยัง ยังเปิดไม่ได้ FUTILE อ้าว อ้าวอย่างนี้เอง อ๋อตอนแรกคือเราเรียงผิดนะฮะ ก็ผมก็นึกว่ามันถูกต้องแล้ว โอเคแล้วยังไงต่อ ไปได้หรือยัง น่าจะไม่มีอ้าวปิด ไปได้ไหมเนี่ย ใครเดินไป ไม่ต้องเดินกลับมานะ ประตูเปิด แล้วไปนะไปนะโอ้ยไฟไหม้หมดเลย ประมาณว่าเป็น bad end ใช่ไหมตอนแรกเรียงคำผิดแต่นี่คือฉากจบนะฮะ frame rate drop นิดหน่อย ไฟไหม้นะครับ ต้นไม้ไฟไหม้ห้องแลบ เจ้าหนูไม่อยู่แล้ว ต้องวิ่งป่ะเนี่ย เดี๋ยวหายใจไม่ทัน แล้วตัวที่เราเจอคือตัวอะไร โอ้โหควันเพียบ ไม่ไหวฮะล้มก่อน ผ่านไหมเนี่ย หรือว่า game over อีก อย่าบอกนะว่า game over อีก ไปเริ่มเดินใหม่หรือเปล่า What? อะไรเนี่ย
Warning, life form detected.
เอ๊ะแต่ว่า
Please proceed to the nearest exit terminal.
เอ้าแต่ว่ามันเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยอะ ไอ้กล้องก็ไม่มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะFUTILE เมื่อกี้ถูกไหม ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหมฉากจบแล้ว โอ้โห กว่าจะจบ โอเคครับ We went back นะฮะ